สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาถุงเท้าขาวเข้ามาในบ้านนะคะ น้องก็ไม่ค่อยอยากจะยอมอยู่นะคะ ถุงเท้าขาวเขาค่อนข้างติดกรงค่ะนะคะกรงแมวกรงใหญ่ข้างนอกที่น้องอยู่กับถุงก๊อบแก๊บแล้วก็ตัวเล็กนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่จะกักขังน้องอยู่ในกรงทั้งวี่ทั้งวันนะคะ แม่ก็เอาน้องออกมาเล่นข้างนอกมาเดินเล่นในบ้านด้วยนะคะ แต่น้องเนี่ยชอบอยู่ในกรงของเขานะคะ เหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา ตอนวันนี้ไม่ยอมอยู่ในบ้านเลยนะคะ ร้องจะออกอย่างเดียวเลยนะคะ แม่ก็เลยต้องพาน้องไปส่งในกรงนะคะ น้องขาวมานี่มาออกเหรอคะออกเหรอลูกไม่อยู่กับแม่เหรอส่วนคนนี้ค่ะ เจ้าของห้องนะคะ คนนี้มีความสุขได้ทุกมุมห้องนะคะ ทุกที่เป็นที่ของเขาหมดนะคะ จะเลือกนอนตรงไหนก็ได้นะคะ ตามอัธยาศัยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปแย่งที่ใครนะคะ เป็นเจ้าของห้องไปแล้วนะคะ น้องตาหวานนะคะ แม่ก็ปล่อยตาหวานเขาอยู่ตามสบายแล้วค่ะ อยากจะนั่งจะนอนตรงไหนก็ตามใจเขานะคะ ถือว่าห้องนี้ก็เป็นห้องของน้องไปนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มีความสุขอยู่คนเดียวนะคะ ตาหวานเขาอาจจะดูเหงานะคะ ที่เห็นเขาอยู่คนเดียวแต่เหมือนเขาชอบนะคะ เหมือนเขาจะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีเขาชอบอยู่คนเดียวมากเลยนะคะ เวลาพี่ๆเข้ามาบางทีเขาก็ไม่สนใจนะคะ แค่แบบมาดมๆพี่ๆให้รับรู้ว่าเข้ามาในห้อง แต่เขาก็ไม่ค่อยเล่นด้วยกันนะคะ ตาหวานเขาอาจจะชินกับการที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ แต่แม่ก็พยายามจะมาอยู่เป็นเพื่อนเขาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแม่ก็รู้ตัวนะคะว่าตัวเองอาจจะดูแลตาหวานได้ไม่ดีเท่าที่แม่ๆคนอื่นทำนะคะ เพราะว่าเวลาแม่ดูคลิปที่แม่ๆหลายๆบ้านทำให้กับลูกๆเนี่ยแม่รู้ตัวเลยว่าแม่แบบสู้ไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าความสามารถไม่ค่อยมีนะคะ แต่ก็จะพยายามดูแลเด็กๆให้ดีที่สุดเท่าที่ทุกอย่างเอื้ออำนวยนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งสภาพในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านนะคะ อาจจะไม่ได้สวยงามไม่ได้ดูกว้างขวางมากสำหรับเด็กๆเท่าไหร่นัก แต่แม่ก็เลี้ยงน้องด้วยใจนะคะ อะไรที่ทำให้เขาได้ก็ให้เต็มที่นะคะ อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้พูดส่วนตัวนะคะ หลายครั้งที่เห็นคลิปของแม่ๆหลายๆท่านนะคะ แม่ชื่นชมนะคะ ในความทุ่มเทที่ทุกท่านมีให้กับลูกๆที่ดูแลนะคะ โดยเฉพาะน้องแมวจรนะคะ บางท่านก็ดูแลหลายสิบชีวิตเลยนะคะ แม่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านเหมือนๆกันก็คือ เป้าหมาย แม่เชื่อว่าทุกท่านนะคะ คงจะมีเป้าหมายที่ไม่ต่างกันนะคะ ก็คืออยากให้เด็กๆอยู่ดีมีสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอาหารการกินที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง ในเรื่องวิธีการดูแล ในเรื่องพื้นฐานของแต่ละบ้านที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่แม่ก็เชื่อว่าหัวใจรักที่ทุกท่านมีให้กับเด็กๆนะคะ จะพาทุกท่านไปถึงเป้าหมายที่เรามีร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มีคลิปดีๆ คลิปน่ารักของเด็กๆ แล้วก็คลิปที่เป็นประโยชน์ในเรื่องการดูแลรักษาเด็กๆ ให้แม่ได้เข้าไปชื่นชมนะคะ แม่แอบไปดูหลายๆคลิปของหลายๆช่องนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ